เต้าหู้ หนูไม่อินค่ะ หนูไม่อินเต้าหู้ค่ะแม่
เต้าหู้นะคะ ซึ่งเราบดมาแล้วผ่านเครื่องเอ่อ อุ่นด้วยแล้วก็บดด้วยนะคะ นี่มา ดู ดูหน้า หน้าแบบ หน้าไม่จอยอะ หน้าไม่จอยแต่กินนะจ๊ะ ดูหน้าดิ หน้าไม่จอยอะ แต่กินนะจ๊ะ น่าจะเป็น texture ของตัวเต้าหู้แหละที่เขาแบบงงๆ ว่าแบบมันคืออะไรวะ ใช่ไหมคะบอกว่าเต้าหู้เนี่ยดีกับเด็กนะ ไงฌปรรชอบไหมลูก เอาจะเอาอีกชอบ อ้าผ่านว่ะอันนี้ บอกความรู้สึกแม่หน่อยลูก อร่อยไหม ชอบเปล่า เข้าจมูกก็นั่นน่ะ ติดติด ชอบไหมชอบเปล่าเอาอีกปะ อืม กินกิน เยอะไปไหมอะ ถ้าเขาไม่กินก็อาจจะผสมกับนมแม่ก็อาจจะดี
เสร็จแล้วสภาพของการกินเต้าหู้ครั้งแรก ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบาย